พิซซ่าหน้าปลานิล
อุ้ยฟาร์มสุขมี อร่อย
โอ้ดูความยืดดูความ
ว้าว
ร้อนมากเลยอ่ะ
อร่อย
อย่างแรงเล่นตายก็ต้องคืนนะเพราะอิ่ม
อ๋อ อร่อยมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มสุขมีนะฮะ อยู่กับนี่เลยครับ เจ้าของกิจการ CEO คุณโต้ง
ใช่ CEO โต้งครับ
CEO โต้ง CEO โต้งทำอะไรบ้าง
ก็ทำตั้งแต่ ตัดหญ้า
ครับ
รดน้ำต้นไม้ทำพิซซ่า
ครับ ครับ
ตอนต้นไม้
ครับ
ก็
ฟาร์มสุขมีคือมีทุกคน
มีทุกคนอยู่ใน
คนคนเดียวเป็น CEO ทำมันทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างครับ
แต่วันนี้เอาละมาฟาร์มสุขมีสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คืออันนี้เลยคืออะไร
พิซซ่าหน้าปลานิลกล้วยครับ
ครับ
นี่ถือว่าเป็น signature ของฟาร์มสุขมีเราเลยครับ
นอกจากหน้าที่พิเศษแล้ว ยังมีความพิเศษอยู่ที่
เตา
นี่เลยฮะ
เราใช้เตาโอ่งมังกรครับ
เตาโอ่งมังกร
ครับในการอบพิซซ่าเราจะเรียกว่าพิซซ่าหน้าปลานิลกล้วยอบโอ่งมังกรเตาฟืน
ว้าวและเดี๋ยวนี้เราจะมาลองนะ
ใช่ครับ
ลองนะครับในการที่จะ เขาเรียกทำอะไรปิ้งเหรอ อบใช่ไหม
ครับ
โอเค
อาจารย์ก็ใส่ไปเลย
นี่นะนี่นะนี่นะครับ
ใส่แล้วก็ตั้งบนตะแกรงตอนนั้นเลยครับอาจารย์
ใส่แล้วตั้งบนตะแกรงนะ
ครับ
ครับไม่หล่นนะ
ไม่หล่นตั้งเลยครับ
แล้วทำไงอย่างนี้นะ
จึ๊ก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 
จึ๊ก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 
โอเค
นานไหมใช้เวลานานไหม
ประมาณ ไม่ถึง2 นาทีนะ
โอเคใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝานิดนึงครับ ขออนุญาตเซตนิดนึง
เซตนิดนึง
โอเคปิดฝา ชึบก็เดี๋ยวรอกลับด้านอีกด้านนึงก็
ครับ คุณโต้งเป็นมายังไงถึงมาทำตัวนี้
ก็
ปกติทำอาหารอยู่แล้วหรืออะไรยังไงฮะ
คือ ด้วยของพื้นที่ของฟาร์มสุขมีครับอาจารย์มันไกลตัวเมืองนครแล้วลูกชอบทานพิซซ่า
ครับ
เราก็ประยุกต์ในการทำพิซซ่าครับก็ทำให้ลูกทานนั่นแหละทำไปทำมาก็ กลายเป็นเตาตัวนี้ขึ้นมาครับ
คือเป็นเชฟทำอยู่แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรยังไง
ก่อนหน้านี้ผมเป็นวิศวกรไฟฟ้าครับดูเรื่องโปรเจกต์ครับไม่เกี่ยวกับพวกอาหารนี้เลยครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เราก็ พอทำแล้วมันสนุกเราก็ทำไปเรื่อยๆจนมาถึงวันที่ต้องได้อบ
ครับตอนนี้ยังเป็นวิศวกรอยู่ไหมหรือว่าออกมาทำอะไร
ไม่รับงานแล้ว
ไม่รับงานแล้ว
ใช่รับทำแต่ฟาร์มสุขมีอย่างเดียวเลยครับ
คือประมาณว่างานวิศวกรฉันไม่เอาแล้วฉันอยากทำพิซซ่า
ฉันอยากทำเกษตรกับอยากทำพิซซ่า
ฉันอยากทำเกษตรอยากทำพิซซ่าแต่ตอนนี้เราเห็นเกษตรก่อนเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพาผมไปเดินดูหน่อยนะว่าเกษตรมีอะไร
ได้ครับเดี๋ยวพาไปดูที่ในส่วนของเฟสหนึ่ง เฟสวันที่เริ่มลงมือเฟสวันที่นั่งเหือตกมือไม้แตก
ฟาร์มสุขมีมาจากไหนยังไง
สุขคือชื่อของทวดผู้ชายครับมีคือชื่อของทวด ผู้หญิง
อ๋อ
ผมก็เลยเอามา mix เป็นฟาร์มสุขมีครับ
โอเคก็เอาชื่อบรรพบุรุษ
ขออนุญาตเช็ค
ชื่อปู่ชื่อคุณปู่คุณย่าเนาะ
ครับ
โอเค นี่ก็เป็นการอบเตาฟืนเนาะนะครับเตาฟืนแล้วเป็นโอ่งมังกรครับอย่างนี้จะมาเนี่ยอย่างเงี้ยถาดหนึ่งเนี่ยสั่งกินกันได้กี่คนแล้วครับประมาณเท่า
นี่ประมาณถาดนี้กินได้ประมาณ4คนครับเราขายตั้งราคาที่150 บาทครับ
150 บาท
ครับ
สบายสบาย
สบายสบายแล้วก็จะมีครอบครัวที่พาลูกๆเด็ก ๆ มาทำกิจกรรมครับมาทำพิซซ่าเองเราก็เปิดรับครับ
อ๋อเปิดให้น้องๆทำด้วย
เปิดให้น้องๆ
คือเราก็มีแผ่นเนาะเขาเรียกแผ่น
มีแผ่นแป้งแล้วก็มีวัตถุดิบไว้ให้น้องๆน้องๆอยากใส่อะไรตรงไหนคือใส่ได้เต็มที่เลยครับมีน้องอยู่คนหนึ่งครับเอาฝรั่งใส่ฝรั่งครับ
ฝรั่งประเทศอะไร
ผลไม้ฝรั่ง เอาใส่ในนี้อาจารย์แล้วก็เข้าไปอบเราก็ตกใจแต่เขาบอกเขากินได้เราก็ดีใจ
คือลูกอยากทำน้องอยากทำก็ลองดูนะ
น้องอยากทำ
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะโอเคของเขากินได้โอเค
หมดเวลางานแล้ว เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปถามคนชิมนะระหว่างรอนะระหว่างรอเราไปถามคนชิมมาเรามาถามคนชิมหน่อย
ผมยืมก่อน
เดี๋ยวเรามาถามคนชิมหน่อยใครกินพิซซ่าแล้วบ้างนี่เป็นยังไงบ้างวันนี้มาฟาร์มแม่ฟาร์มสุขมีเราได้ลองทานตัวพิซซ่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ต้องบอกเลยว่าต้องว้าวเลยจริงๆนะคะมันนุ่มอ่ะมันละลายในปากอ่ะพี่อำไพปกติแล้วจะเป็นคนที่ชอบทานพิซซ่าแต่ว่าความนุ่มมันมาจากไหนเนี่ยต้องถามแล้วล่ะค่ะความนุ่มมันต่างกันจริงๆนะคะมันนุ่มมันฉ่ำในปากอ่ะอร่อยมากค่ะนะคะเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้บรรยากาศที่สดๆร้อนๆเลยที่เขา
เสิร์ฟจากเตาเสิร์ฟจากเตาเราก็เห็น
โอ้ได้บรรยากาศจริงๆเลยบอกว่าฟาร์มสุขมีเนี่ยสุดยอดเลย
ครับตัวกล้วยเป็นยังไงเข้ากันไหมกับตัวปลา
ถ้าไม่บอกแล้วจะไม่รู้เลยว่ามันมีปลาอยู่นะคะปกติเราทานปลาแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นเนื้อปลา
มีกลิ่นคาวยิ่งเป็นปลาเนี่ยนะ
ไม่รู้เลยค่ะกินแล้วต้องมองว่าเนี่ยนะคะต้องมองลงไปที่พิซซ่าเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมมันฉ่ำในปากแล้วก็มันอร่อยสุดยอดจริงๆ
คิดว่าอย่างเงี้ยถาดเนี้ยพี่จะซื้อราคาเท่าไหร่ถาดนี้จะซื้อพี่จะซื้อราคาเท่าไหร่ไม่ต้องขายเท่าไหร่จะซื้อราคาเท่าไหร่
ถาดนี้นะคะ
ครับ
พี่ให้599เลย
ครับถาดนี้นะ599ครับเดี๋ยวผมจะซื้อมาจากที่นี่เนาะเขาขาย150มาขายพี่599โอเคนะครับ
โอ้โหนี่รสชาติอย่างนี้เนี่ยที่เราเคยทานเนี่ยนะก็จะประมาณนี้
ใช่ไหมที่เป็นแบรนด์เนี่ยใช่ไหมอันนี้แค่150พี่
โอ้โห
สุดไหม
ขนาดว่าบอกว่า599ก็ยังจะเกรงใจที่จะเอ่ยแต่ว่าเราก็ทานประมาณนี้
ใช่ไหมใช่ไหม
สุดยอดจริงร้อย
ได้แสดงผมเดี๋ยวเอามาต่อธุรกิจนะซื้อมาขายพี่นะ
เดี๋ยวมาส่งนะคะ
เพื่อความมั่นใจเดี๋ยวผมจะกินให้ดูมันมีความอร่อยยังไงนะครับตัวแป้งนะในตัวแป้งเกิดอะไรขึ้นข้างหลังนะฮะนี่นะฮะนี่ก็จะมีตัวชีสนะครับแล้วก็มีตัวในส่งจะเป็นตัวกล้วยนะแล้วก็ตัวปลาด้วยนะฮะ มันมีความอุ่น เพิ่งออกมาเพิ่งออกมา
มันน่าจะกล้วยเป็นตัวเชื่อม
ใช่ไหม
ค่ะ
กล้วยเป็นตัวเชื่อม
นึกไม่ออกเมื่อกี้ว่าเป็นอะไร ไงคะ
หอมกล้วย หอมกลิ่นกล้วยเวลากินกล้วยมันจะมีกลิ่นกล้วยใช่ไหมครับ
กินปลาไม่ออกเลยเนาะ
ไม่คาวแต่มันจะมี texture อยู่ถ้าเรากัดถูกปลากัดถูกตัวปลา ความพิเศษเหมือนที่พี่ว่าเลย แป้งมันนุ่ม
แป้งนุ่มมาก
แป้งนุ่มแป้งนุ่ม
ปกติแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าเตาอบด้วยนะคะ เตาอบที่มันเป็น
อร่อยอร่อยอร่อย
ที่ไฟมันกำลังพอดี
ราคา โอเคมากเลย
50 บาทเนาะ
แล้วก็อย่างนี้พี่เมื่อกี้คุยกับเจ้าของมาทำเองได้ด้วยนะ
อ๋อถ้าเราสนใจอยาก
ทำเองได้เลย ได้เลยนะฮะก็ลองเชิญชวนมาดูนะ